ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนนี่พารวยนะคะ สำหรับเช้าวันหวยออกแอดได้นำแนวทางของแต่ละสำนักที่แอดติดตามมาสรุปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับที่แรกค่ะ อาจารย์ไข่เม็ดเดียวนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะคะ อาจารย์ไข่ให้มาค่ะ บนนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ ล่าง สามเก้า แล้วก็ตัวกันจะเป็น สามเจ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นของ ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในส่วนของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะคะ แกจะให้เป็นตัวบนเด่นเจ็ดนะคะ แล้วก็รองสองนะคะ ส่วนเลขสามตัวเนี่ย แกให้มาทั้งหมดสามหางด้วยกันนะคะ ก็จะมี เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าแปด นะคะ แล้วก็ตัวเน้นของแกเลยเนี่ย ตัวเด่นเลยก็คือ เจ็ดห้าแปด นะคะ ส่วนเลขสาม สองตัวนะคะ ก็จะเป็น สามเจ็ด สี่เจ็ด สามห้า แปดห้า เจ็ดแปด นะคะ ตัวเด่นที่ วงไว้ก็คือ แปดห้า นะคะ เป็นตัวเด่นของแกนะคะ ของเลขบนนะคะ ส่วนล่างนะคะ เด่นห้ารองสามค่ะ แล้วก็ก็ให้มาเป็น สามเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง แล้วก็ ห้าห้า นะคะ ตัวเด่นก็คือจะเป็น ห้าสอง นะคะ ส่วนตัวกันให้ไว้เป็น ห้าหนึ่ง นะคะ กันเผื่อแบบเลขคลาดเคลื่อนเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็นของ เซียนบุรีรัมย์เขากระโดงนะคะ ของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะคะ ตัวนี้นี่คือ เขาบอกว่าตัวนี้เนาะฝันเห็นเป็นเลขหกตัวนะคะ ให้มาหกตัวเลยนะ ตัวนี้เขาฟันธงมาเลยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ให้เลขมาเป็นเลขหกห้าหกเจ็ดหนึ่งห้านะคะ ส่วนเลขล่างเนี่ยให้เป็นหนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ดค่ะ ส่วนตัวเลขที่เขาคำนวณได้นะคะ ก็จะมี สี่เก้าเก้าสี่ หกหนึ่งหนึ่งหก ค่ะ ฟังแอดทันไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นวัดป่านะคะ อาจารย์วัดป่านะคะ อ้าว ตัวนี้เหมือนกันเนาะ อาจารย์วัดป่าเนี่ย ท่านบอกว่า ท่านนิมิต เนาะ นิมิตเห็นนะคะ ก็ได้เลขหกตัวเช่นเดียวกันเนาะ เลขหกตัวบนที่ท่านนิมิตเห็นเนี่ยก็จะเป็นเลข สี่เจ็ดสองหกเจ็ดศูนย์ ค่ะ แต่ตัวเด่นๆของท่านที่ให้มาเลยเนี่ย ข้างบนให้มาเป็น หกเจ็ดศูนย์ นะคะ ส่วนล่างค่ะ ก็จะมี สามเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า นะคะ ตัวเด่นๆก็วงให้เลยค่ะเลขสามเก้าส่วนเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะเป็นเบอร์ ของพระอาจารย์ท่านนะคะเผื่อท่านใดนะคะอยากจะร่วมทำบุญนะคะ ตอนนี้วัดกำลังสร้างเนาะก็ให้สามารถติดต่อสอบถามไปที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สาม สี่ หก เก้า เก้า ค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขของหลวงพี่ห้าแปดสามค่ะ นะคะเลขตามตามต่อกันเลยเนาะประจำวันที่หนึ่งตุลาหกห้าเนาะท่านต่องวดเนี่ยให้มาเลขห้าสี่สามค่ะ แล้วก็สองสี่สองสองเนาะ แต่ว่าเลขล่าสุดที่ท่านให้มาเนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นเลขที่แม่ตะเคียนนะคะให้ท่านมาเนาะให้เป็นสองสองห้าแล้วก็สองห้าค่ะ ตัวเน้นตัวเด่นของหลวงพี่ห้าแปดสามก็คือสองสองห้าและ สองห้านะคะ ต่อไปค่ะ เลขเณรน้อยมหัศจรรย์นะคะของงวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้าค่ะเลขต่องวดนะคะเณรน้อยให้เลขสามเก้าหนึ่งมาค่ะตัวนี้เป็นตัวเด่นของเณรน้อยเนาะแล้วก็ส่วนเลขล่างให้เป็นแปดสองกับหนึ่งแปด ตัวนี้สำคัญค่ะเลขฝันเนี่ยตัวนี้ก็คือเณรน้อยอ่ะ ฝันเนาะฝันว่ารถนะคะพลิกคว่ำมาค่ะ ก่อนทางโค้งที่จะลงไปที่วัดนะคะพลิกคว่ำแล้วพอดีเลขทะเบียนคันที่พลิกคว่ำเนี่ยเป็นเลขทะเบียนของรถคันนี้ค่ะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะชอบไม่ชอบยังไงก็ลองติดตามดูนะคะเพื่อจะออกนะคะตัวนี้เนาะ ต่อไปค่ะ เป็นเลขของปู่แปดศอกนะคะอาจารย์สมหวังนะคะ วันที่หนึ่งตุลาหกห้านะคะ ก็คือตัวเด่นๆเลยค่ะเก้าหนึ่งสี่นะคะ ตัวเด่นนี้เลยนะคะที่ปู่แปดศอกมาบอกนะคะแล้วก็จะมีสี่ศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสี่ เก้าหนึ่งเน้นหนักๆนะคะสี่ศูนย์กับเก้าหนึ่งสี่ค่ะตัวนี้เน้นหนักเลย มั่นใจฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนทะเบียนรถของอาจารย์สมหวังเนี่ยนะคะแกให้ไว้ก็คือเลขสามหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ เผื่อคนใดสนใจก็อยากจะลอง เล่นดูก็ลองดูได้นะคะตัวนี้เผื่อจะเข้าเลขทะเบียนรถของแกค่ะส่วนนี้เป็นเบอร์โทรของอาจารย์สมหวังนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สาม แปด เก้า สองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเบอร์เอ่อเป็นเลขของ พระธุดงค์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองค่ะของงวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะคะท่านให้เลขวิ่งบนมาค่ะ สี่กับหนึ่งนะคะ เนาะแล้วก็ส่วนเลขที่ท่านให้มาเลขสามตัวก็จะมี หนึ่งศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์หก แปดหนึ่งสี่เลขสามตัวเนี่ยค่ะเน้นหนักที่แปดหนึ่งสี่นะคะส่วนเลขล่างค่ะวิ่งสามห้านะคะ แล้วส่วนเลขล่างท่านให้มาก็จะมี ตัวนี้นะคะเลขสองตัวจะให้มาเป็นบนล่างไปกลับด้วยนะคะ ก็จะมี หนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะสี่สองสองสี่ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ท่านเน้นหนักหนึ่งสี่กับศูนย์สองนะคะ ยังไงก็ลองติดตามดูนะคะเลขเลขของวัดท่านนี้ก็น่าสนใจนะคะ ไปค่ะตัวนี้ค่ะเน้นย้ำกันชัดๆอีกรอบหนึ่งเนาะช่างปั้นพญานาคค่ะ ตัวนี้นะเลขช่างปั้นพญานาคของงวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้าค่ะให้มาตัวเดียวกันกับอาจารย์สมหวังเลยก็คือเก้าหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์สี่อันนี้ก็คือช่างปั้นพญานาคเนี่ย เหมือนไปเสี่ยงทายนะคะ ซื้อหวยเลขนี้แล้วไปเสี่ยงทายแล้วฝันดีมากๆเลยเขาก็เลยอยากบอกต่ออยากแชร์ให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะเผื่อจะได้เป็นแนวทางนะคะ ต่อไปค่ะ เลขปู่ลายค่ะ ปู่ลายงวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะคะให้ตัวเด่นๆมาคือหนึ่งศูนย์สี่ค่ะเน้นหนักหนึ่งศูนย์สี่เลยนะคะแล้วก็เลขสองตัวท่านให้มาเป็นเก้าสี่เก้าหนึ่งแล้วก็สี่สองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของ อาจารย์สมานทรัพย์เจริญค่ะ ในส่วนของอาจารย์สมานงวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะคะให้บน วิ่งแปดมานะคะตัวหนึ่งนะคะให้วิ่งแปดมาเนาะแล้วก็ส่วนสามตัวนะคะอาจารย์ให้เป็นสี่เจ็ดแปดนะคะแล้วก็ห้าหกแปดค่ะ แล้วก็ส่วนสองตัวบนเนี่ยให้เป็นเจ็ดแปดกับหกแปดนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยวิ่งสองค่ะ นะคะตัวเด่นก็คือจะมีสองเก้าเก้าสองนะคะตัวรองเนี่ยจะเป็นสองสี่สองห้านะคะตัวกันก็คือสองหนึ่งสองสามแต่ที่อาจารย์ฟันธงมาเลยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะคือตัวนี้ค่ะสองเก้าเก้าสองนะคะยังไงก็มายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะอาจารย์สมานทรัพย์เจริญก็เลขวิ่งเข้า ตรงดีนะคะ แล้วว่าของอาจารย์สมานเนี่ยจะเป็นเลขคำนวณจากดวงดาวค่ะ เพราะว่าท่านเป็นสายโหราศาสตร์เนาะ สายพยากรณ์ค่ะ ต่อไปค่ะ สายในไม่ต้องกลับ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้าค่ะ ตัวสายในไม่ต้องกลับของเราเนี่ยค่ะ เขาให้มาเนี่ยเลขเด่นของเขาเลยนะคะ จะมีอยู่สี่หางค่ะ ก็จะมีสิบอ่ามีหนึ่งสองเก้าห้า แปดหกแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ ส่วนเลขหลักร้อยคือศูนย์กับสาม แต่ที่เห็นเขียนสามตัวให้เนี่ยนะคะศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ คือเขาคืออ่าสายในค่ะ เขาจับเลขหลักร้อยนะคะ มาใส่กับเลขตัวเด่นของเขาให้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเด่นๆเลยของสายในไม่ต้องกลับเนี่ยเขาให้มาเลยเนี่ยหนึ่ง สองกับเก้า ห้านะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเลขของคุณแม่ดวงเฮงค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะคะ คุณแม่ดวงเฮงให้เลขมาสองตัวค่ะ ให้เลขมาสองชุดนะคะ ก็คือเลขแปดสี่แล้วก็สามห้านะคะ สองเลขนี้นะคะ เป็นเลขนิมิตฝันนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะอ๋อยังไม่ท้ายสุดเนาะ ขอโทษค่ะ <laughs> ยังเหลืออีก หลายที่อยู่เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นเซียนน้อยหลักสิบค่ะ เซียนน้อยหลักสิบนะคะ ให้ให้เลขมาคือเจ็ดหนึ่งห้าและสามหนึ่งเก้าค่ะ เน้นหนักหลักร้อย เน้นที่เจ็ดนะคะ ส่วนเลขสองตัวบนล่างนะคะ ให้สามหนึ่ง สามสอง หนึ่งเก้า หนึ่งห้าเนาะ เลขเน้นของแกเลยก็คือสามหนึ่ง สามสองค่ะ ต่อไปเนาะ ก็จะเป็น น้องนัทเด็กสัมผัสผีค่ะ ตัวนี้นะคะให้มาตั้งแต่ต้นต้นงวดแล้วเนาะ ไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังพูดเหมือนเดิมนะคะสิบสองค่ะน้องให้มาตัวเดียวเท่านั้นค่ะสิบสองตัวเดียวโดดๆ ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองติดตามดูนะคะ อันนี้ของน้องนัทเนาะ ส่วนสุดท้ายเลยค่ะ ที่เด็ดของเราที่แฟนคลับของเรานะคะ ติดตาม เอฟ ซี ติดตามชื่นชอบมากๆเลย ก็จะเป็นคุณพ่อเรืองภูมิกกโพค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะคะ ข้างบนเน้นหนักมาเลยค่ะสามเจ็ดสองนะคะ แล้วก็มีสามเจ็ดหนึ่งเนี่ยเป็นตัวรองนะคะ ส่วนเลขสองตัวบนเนี่ยเน้นหนักเลยค่ะเจ็ดสองค่ะเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเลขอยู่ในนี้ค่ะ ไม่หนีไปไหนนะคะ ส่วนเลขล่างค่ะ เน้นๆเลยค่ะสี่สองค่ะสี่สองให้เลขมาทั้งหมดสี่ สี่คู่นะคะ ก็จะมีศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด นะคะ แต่เน้นจริงๆก็คือสี่สองค่ะอันนี้เน้นหนักเลยนี้คุณพ่อเรืองย้ำนักย้ำหนาเลยนะคะส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นเลขทะเบียนรถตู้คันที่พ่อเรืองฝันว่าปู่ภูมิกกโพนั่งไปกองสลากค่ะเลขนี้เลยค่ะเจ็ดหนึ่งสองสองถ้ายังไงชื่นชอบยังไงก็ติดฝากติดตามได้นะคะเผื่อตัวเลขนี้ก็จะเข้าเพราะเลขก็มีโอกาสที่จะเข้าเหมือนกันหมดเลยเนาะ สุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นเลขเปิดภูมิใหม่นะคะวังขอนสักค่ะฝากเลขมาสองหางค่ะ สี่แปดห้าและเก้าสองห้าค่ะเน้นหนักที่สี่แปดห้านะคะของงวดวันที่หนึ่งตุลา ชื่นชอบไม่ชื่นชอบยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสุดท้ายแล้วค่ะแอดขอฝากช่องนะคะช่องแนนนี่พารวยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปต่อๆไปมาให้กับ เอฟ ซี ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ